มาหอดบ้านตัดขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งส่งกูสิบ่ได้ไปป่าแล้วล่ะพ่อใหญ่เราส่วนไปตกปลา อันนี้ข้อยก็จะเอาไปปล่อยปลาพี่น้อง ก็สิไปตกปลากับพ่อใหญ่ เบิ่งแล้วคือสิบ่ได้ไปป่ารอบสองหรอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นรุ่นกันเด้อว่าสิได้ปลาบ่มื้อแลงพี่น้องเอ้ย ไปตกปลากันต่อดีกว่า มาเลาะปลาอีกแล้วพี่น้องมาเลาะปลาอีกแล้ว มาเลาะหาเก็บเห็ดปลาแห้งพี่น้อง ได้หลายเติบเลยพี่น้อง แต่ข่อยยังบ่ได้ถ่ายคลิป ได้เห็ดผึ่งขาลายมาดอกหนึ่งพี่น้อง ได้แต่ดอกเพิ่นขาเพิ่นนอนกิน เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย จะหูว่าข่อยมากับไผ ข่อยมากับพ่อใหญ่แล้วย่างไปทางไหนบุนี่ เขาบ่ได้สนใจเห็ดเลยพี่น้องเรามาเป็นหมู่ข่อยซื่อๆ
So many foxy.
พ่อใหญ่เซฮัลโหลสิ
Hello, Z.
<laughs> บ่ได้เรื่องเลย
Oh, here. Ooh.
บ่ได้เรื่องนี่ยะมาเป็นหมู่ก็มาเป็นหมู่ดีซื่อเด้บ่ได้ซอยเก็บเลย พี่น้อยก็ได้หลายเลยเด้เนี่ย มีแต่ดอกงามๆ ขา ว้ายขาเห็ดดอกนี้ ขายาว ขายาวเมื่อนางสาวไทย ปื๊ดได้หลายเลยเด้พี่น้องโอ้โอ้โอ้ยุ่งยุ่ง ใส่ปาด เก็บกับเป็นอยู่แต่ละพ่อใหญ่ เก็บเห็ด <laughs> เก็บเห็ดมันปูซอยได้สองสามดอก นี่ เห็ดนาแหล่เอา สองดอก เห็ดนาแหล่พี่น้องเห็ดนาแหล่ เข้าแล้ว อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง ดอกมันสีค่อยเอาอยู่พี่น้อง นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ เห็ดนาแหล่แกงแซบ นี่เห็ดนาแหล่ แต่ว่าเพิ่นบานข่อยบ่เอาพี่น้อง อืม ขายาว ยินเสียงยุ่งบ่พี่น้อง เริ่มมาตอมหูข่อยอีกแล้วเด้บาทเนี่ย โอ้ยแตกจ่อยโอ้ย เพราะว่าพะวงน้ำยุ่งไหล ดึงเห็ดแตก <laughs> ยุ่งยุ่ง เพิ่นเกิดอยู่ไต่หยางสิก็ดึงหยากกันได้พี่น้อง ดึงแล้วเพิ่นแตก นี่แต่ดอกงามๆ เฮ็ดอัน หนาแหลมนี่พี่น้องมื้อนี้ ปาดขา ขายาว ปาดขา ขายาวโอ้ย ขาดจ่อย เห็นบ่ ขาปลามาแป๊บหนึ่งก็เต็มนะ เต็มตะกร้าหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย สิริกาบานได้บาทเนี่ย
Something pretty dead that you see.
อิหยังพ่อใหญ่ คนยางกับหมาสิได้ออกจากป่าเลยพี่น้องย่านหมาไหมพ่อใหญ่เราก็ย่านด้วยกัน เขาเจ้ายางกับหมา เห็นหมาและย่านเลยเด้พี่น้องเบิ่ง สิออกจากป่าก่อนพี่น้อง กลับบ้านก่อนยังสิไปป่าใหม่ต่อ ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเต็มตะกร้าคือเก่าแหละ แต่ว่าก็สิไปป่าใหม่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ go home เออ อืม เห็นหมาบ่ไหวบ่พี่น้องย่านหมา ว้าวโอ้โอ้ โอเคไหม small พ่อใหญ่
Small.
small not take
Hello.
เร็วเร็วโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย เออเออ let him เออ let him ไม่เอาตัวเล็ก ฮะ
This is like
โอ้ตัวหน่อยคือเก่า small พ่อใหญ่ โอ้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  big อยู่นะแต่ not take let him go ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค let him go ฟิว
Thank you, Bubu.
ตัวที่สามเอาไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ย ตัวเล็กอีกแล้ว โถเอ้ย
Beautiful. You eat so big, ty čuráku. Oh, počkej, ty čuráku.
โอ้
Very nice, ne?
อื ม let him go
Same,
<laughs>
same keo.
สี่ตัวแล้วเอาไม่ได้สักตัว สรุปไม่ได้สักตัว ได้สี่ตัวแต่เราปล่อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ We not take because small กลับบ้านดีกว่า
Because nakwa.
น่ากลัว น่ากลัว อุ้ย
Hele.
น่ากลัว กลับบ้านแล้วจ้า ไม่ได้สักตัวเลย